สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART ดวงผู้ชายและผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ ดวงของผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ อุปนิสัย ดาวจันทร์เป็นดาวแห่งราศีชีวิต ท่านจึงมีความอ่อนน้อม ดูเยือกเย็น สุขุม ช่างวิตกกังวล แต่บางครั้งการวิตกกังวลมากเกินความพอดี ย่อมนำมาซึ่งความโลเล ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง และตัดสินใจผิด ในโอกาสจังหวะดีๆของชีวิต ได้เช่นเดียวกัน ท่านควรจะแก้ไขด้วยการเป็นคนไตร่ตรอง รอบคอบ และมั่นใจในการตัดสินใจ ยอมเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะสมหวังหรือผิดหวัง เพราะย่อมเป็นการสร้างความเข้มแข็งในจิตใจท่านเองให้เกิดเป็นความเคยชิน และกาได้กาเสีย ชีวิตของคุณที่รักชอบการต่อสู้และท้าทาย เป็นคนดื้อเงียบๆ รั้นเอาการทีเดียว อารมณ์เปราะบาง ง่าย และขี้งอน ใจน้อย เป็นผู้ชายแต่เป็นคนละเอียด ช่างติและช่างสังเกต คุณเป็นคนชอบการได้รับโอกาสพิสูจน์ความสามารถ ไม่ชอบคนจู้จี้จุกจิก กับชีวิตส่วนตัวของคุณมากนัก เมื่อเยาว์คุณเป็นคนที่เลี้ยงดูไม่ง่ายเท่าไหร่นัก สุขภาพร่างกายมักจะเป็นอุปสรรคของการพัฒนาการ เลือกอาหารทานยาก และเป็นคนเอาใจตัวเองเป็นใหญ่ บางคนตอนเล็กๆจะเป็นคนที่เคยป่วยกระสอบกระแสบ่อย จนพ่อแม่ต้องทำวิธีแก้เคล็ดโดยการยกให้กับผู้มีบารมีสูงๆ ดาวแห่งการเกิดมีการโยกย้ายแห่งชีวิต ในวัยเด็กบ่อยๆ พลัดพรากจากถิ่นกำเนิดครอบครัวของคุณที่รักบางคน อาจจะมีการแยกทางหย่าร้าง หรือพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้ากันในวัยเด็ก ระวังเป็นคนเก็บกดมีความบอบช้ำ หรือบาดแผลในใจ ปล่อยไว้หากคุณโตขึ้นก็จะกลายเป็นคนมีปัญหา ติดตราในชีวิตได้ ให้คำนึงว่าเราไม่สามารถเลือกเกิดได้ แต่เราสามารถเลือกเส้นทางวิถีชีวิตของตัวเราเองได้ การงานด้วยพื้นฐานของดวงชะตา คุณที่รัก ผู้ชายวันจันทร์เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานดิ้นรน และมุ่งมั่นในการคิดวางแผนอนาคตไว้ในใจอย่างชัดเจน ทุกก้าวของการเดินไปสู่ความสำเร็จในชีวิตของคุณ จะบังเกิดขึ้นด้วยการวาดฝันอย่างระมัดระวัง คุณชอบทำงานที่เกี่ยวกับการใช้ความคิด งานความรับผิดชอบในการควบคุม งานที่ต้องละเอียด มีระบบจะทำได้ดีกว่างานที่ไม่เป็นระบบอย่างแน่นอน ดาวแห่งชีวิตการงานมักจะเริ่มต้นจากการเรียนรู้ด้วยตัวเอง คิดสร้างสรรค์เอง เรียนรู้ได้เร็ว เพราะเป็นคนช่างสังเกตและฉลาด มีปัญญา ยกเว้นคุณไม่แสดงออกจนคนรอบข้างคิดว่าคุณเป็นคนอืดอาด เพราะมองแต่ลักษณะภายนอก งานที่เกี่ยวกับเอกสารตัวเลขการตรวจสอบวางระบบหรือคิดแผนการใหม่ๆอยู่เสมอ จะเป็นงานที่เหมาะกับดวงของคุณ หากเป็นงานซ้ำซาก คุณก็จะเบื่อง่าย ก็บอกแล้วว่างานที่ไม่ท้าทายจะทำให้คุณหมดพลังความพยายามอย่างรวดเร็ว ลองสังเกตแวดวงความฝันและการงานอาชีพของคุณดู แม้คุณจะค้าขายหรือมีธุรกิจ กระทั่งทำงานรับราชการ หรือว่าบริหารในองค์กรเอกชนก็ตามที คุณจะชอบงานที่มีความคิดใหม่ๆ ได้เรียนรู้อยู่เสมอ และท้าทายความสามารถของคุณตลอดเวลาเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ นักเรียน หรือแม้กระทั่งรับราชการก็ตาม งานต้องไม่อยู่กับที่ ต้องเดินทางอยู่เสมอ หรือต้องวิจัย ต้องแก้ปัญหาทดสอบ มันสมองคุณอยู่ตลอดเวลา เป็นงานที่ดวงดาวชะตาของคุณนั้น รับคำท้าและมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากในชีวิตของคุณ ผู้ชายที่เกิดวันจันทร์กับอาชีพรับราชการ คุณทำงานที่มีการไต่เต้า หรือมีการเลื่อนตำแหน่งได้ดี เพราะว่าคุณเป็นนักจิตวิทยาที่ดี มีเสน่ห์ ปรับตัวกับการทำงานกับผู้คนได้ดีมาก การทำงานเกี่ยวกับงานประจำหรือว่างานรับราชการของคุณนั้น ส่วนมากจะได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบอย่างท้าทายชัดเจน หรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับ การวางแผน การพัฒนาบุคลากร รวมกระทั่งงานเลขาธิการ จะเหมาะสมและตรงตามดวงชะตามาก การรับราชการตามเส้นทางของดวงดาวที่คุณที่เกิดวันจันทร์ คุณจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือ เพราะว่าเป็นคนจริงจังและจริงใจ ในการทำงานก็อย่าใช้อารมณ์อย่างเปราะบางมากนัก ในการทำงานร่วมกับผู้คนที่มาจากหลายต่อหลายสิ่งแวดล้อม เพราะจะทำให้คุณรู้สึกกังวลและหมดกำลังใจได้ ควรแก้ไขให้เหมาะสม และยอมรับว่าการทำงานร่วมกับผู้คนมาก ย่อมจะต้องอารุ่มอร่วย จึงจะอยู่ได้อย่างสุขใจ โอกาสชีวิตในการเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้เป็นใหญ่ จะเป็นไปตามระบบ เรื่อยๆ เพราะคุณใช้งานเป็นการวัดผลความสามารถ ไม่ใช่ใช้การประจบสอพอที่ไร้สาระในการวัดผลการงาน แม้อุปมีอุปสรรคบางก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา หากท้อแท้ลาออกก็ถือว่าเป็นคนไม่อดทน และไม่แค่แข็งแกร่ง ทำร้ายตัวเองจนเกินไป คนเกิดวันจันทร์ที่ดวงรับราชการเด่นสุดได้แก่ คนที่เกิดวันจันทร์ปีชวด วันจันทร์ปีเถาะ วันจันทร์ปีมะเมีย วันจันทร์ปีวอก วันจันทร์ปีกุล รับราชการก็จะไต่เต้าไปสู่ตำแหน่งแห่งความหวังสูงสุดได้อย่างค่อนข้างชัดเจน เพราะปีเกิดหนุนดวงชะตา ทำให้คุณประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นผู้ชายที่เกิดวันจันทร์และปีดังกล่าวเนี่ย ก็ทำนายได้เลยว่าหากคุณรับราชการก็ขอให้อดทน โอกาสที่คุณจะก้าวหน้าก็จะปรากฏเด่นชัดมากขึ้น คนเกิดปีอื่น คนเกิดปีอื่น เพราะว่าดวงเด่นแม้คุณจะประสบอุปสรรคในการทำงานบ้างก็ขออย่าเอาอุปสรรคมาเป็นบทเรียนแห่งชีวิต และทำให้คุณเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และคิดว่าไม่มีใครจะได้ความสำเร็จมาด้วย การไม่ต้องต่อสู้และแลกด้วยความเพียรล็อกและการรอคอยสำหรับคนที่รัก คนที่เกิดในวันจันทร์ แต่เกิดในปีนักษัตรอื่นๆ ที่ไม่ใช่ปีที่กล่าวมามิใช่ว่าคุณจะรับราชการไม่ได้ หรือไม่ได้เอาเสียเลย เพียงแต่ว่าไม่รุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างพรวดพราด ไปได้สูงเท่าที่ปีที่กล่าวมา แต่ก็รับราชการหรือสอบเข้าทำงานเกี่ยวกับแวดวงราชการได้ อาชีพรับราชการที่เด่นเป็นพิเศษได้แก่ ทหารตำรวจแพทย์ทนายนักปกครอง ซึ่งตรงกับดวงคุณมากที่สุด ผู้ชายที่เกิดในวันจันทร์กับงานด้านการลงทุนธุรกิจ เป็นคนมีที่มีสมองละเอียดและเรียบร้อย พูดจาพาทีในการเจรจาได้ค่อนข้างดี หากคุณทำงานหรือทำอาชีพอิสระเป็นนักธุรกิจ หรือมีกิจการค้าขายไม่ว่าจะใหญ่เล็กก็ตาม ก็แนะนำว่า บทบาทของคุณเหมาะในการวางแผน คิดสร้างสรรค์ ในการค้าขายคุณจะเหมาะสำหรับการบริหารจัดการหรือเป็นคนริเริ่มมากกว่าการนั่งค้าขายด้วยตนเอง การติดต่อกับต่างประเทศ การผลิตสินค้าที่เกี่ยวกับของสวยงาม มีโรงงานหรือกิจการเหมาะกับดวงของคุณมาก ดวงของคุณที่รัก ก็อาจหากจะทำธุรกิจหรือค้าขาย สร้างตัวได้อย่างรวดเร็ว แม้ล้มก็จะลุกขึ้นตั้งมั่นได้ เด่นมากสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ปีฉลู วันจันทร์ปีขาน วันจันทร์ปีมะโรง วันจันทร์ปีมะแม และวันจันทร์ปีจอ เป็นดวงชะตาที่ลงทุนหรือทำธุรกิจได้อย่างมั่นคง แม้พบอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆ ก็สามารถที่จะช่วยเหลือแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้ สำหรับคนเกิดวันจันทร์ปีอื่นๆ ก็เป็นนักธุรกิจหรือพ่อค้าแม่ขายได้เพียงแต่ว่าเหนื่อยมากกว่าคนที่เกิดในปีดังกล่าวที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนั่นเอง นักปราชญ์นักวิชาการศิลปินที่เกิดวันจันทร์ ผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ตามลักษณะนิสัยก็เป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรี เป็นคนช่างติช่างคิดใส่ใจกับเรื่องราวของปรัชญาและศาสนามาก พอสมควรเลยทีเดียว หากคุณเป็นนักวิชาการ ดารา นักร้องศิลปิน ก็เหมาะสมกับเส้นทางชีวิต ที่เด่นชัดก็คงจะเป็นผู้ชายที่เกิดในวันจันทร์ปีชวด จันทร์ปีขาน จันทร์ปีมะเสง วันจันทร์ปีมะแม และวันจันทร์ปีระกา และวันจันทร์ปีกุล เป็นดารานักแสดงหรือว่านักวิชาการก็เหมาะสม เช่น นิสิตนักศึกษาที่เกิดวันจันทร์จะท้อแท้ในการเรียนง่าย เพราะอารมณ์เกียจค้านมีบ่อย เจ้าอารมณ์และงอแงจนเกินไป ทำให้ต้องระวังเรื่องของใจอ่อนโลเลในการเรียน ให้ตั้งมั่นเพื่อความสำเร็จจึงจะประสบความสำเร็จตามที่ฝัน ความรัก คนที่เกิดวันจันทร์นะเป็นคนขี้เหงา รักง่าย รักใครก็ง่าย เบื่อใครก็เร็ว ระวังหัวใจเป็นคนเจ้าชู้ แต่แก้ปัญหาไม่เก่งทำให้มีทุกข์ เพราะความรัก ดวงดาวแห่งชีวิตของผู้ชายในเกิดวันจันทร์เนี่ยจะพบรักอย่างบังเอิญ หรือพบรักเพราะความสงสาร เห็นใจ มากกว่าด้านอื่น อารมณ์ของคนเกิดวันจันทร์ จะเป็นใหญ่ จึงขี้งอนและเป็นคนที่มีปัญหา ไม่เข้าใจกับความรักอยู่บ่อยครั้ง สำหรับผู้ชายที่เกิดวันจันทร์โดยส่วนมาก จะพบคนรักที่ต้องใช้ชีวิตอยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าจะต้องประสบปัญหาเรื่องของการอกหัก หรือว่ามีความรักสลายมาแล้วอย่างน้อย ครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน นับได้ว่าคุณเป็นคนที่ดูในการเลือกคู่และค้นหาความรักที่ดีคนหนึ่ง เสน่ห์คุณไม่ใช่หน้าตาและฐานะ แต่อยู่ที่ความจริงใจ และดวงตาอันอ้อนวอน จนใจหญิงอ่อนระทวย ผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ก็มักจะพบกับความรัก กับผู้หญิงคู่ชีวิตที่มาจากอาชีพในแวดวงราชการ ครูบาอาจารย์ เจ้าของร้านอาหารเสริมสวย ก็จะเหมาะสมกับคุณมากกว่าในอาชีพอื่น อารมณ์รักของผู้ชายที่เกิดในวันจันทร์ เป็นคนโรแมนติกอย่างน่าทึ่ง แต่เป็นคนแสนงอนจนเซ็ง หากจัดให้ลงตัวและพอดีพองาม ก็มักจะรักกับอยู่กันติดกันปลาเป็นปลาท่องโก เวลามีปัญหาก็จะหลีกหนีกันไม่ค่อยไม่ค่อยได้ ก่อนจะสายก็ต้องนัดเคลียร์ใจกับปัญหาคาใจเสียก่อน ปล่อยไว้ก็เป็นทุกข์ทั้งคู่ หึงหวงและแสดงความเป็นเจ้าของทางสายตามากจนเกินไปในบางครั้ง ใครได้เป็นคู่ก็ต้องฝึกหัดมอง ดวงตาทายอารมณ์ให้ได้เสียก่อน จะอยู่กันอย่างยืดยาว ลักษณะเนื้อคู่ คู่ชีวิตของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะมีลักษณะผิวดำไม่ดี เพราะว่าไม่เสริมดวงชะตา ต้องดูผู้หญิงสองสีหรือผิวขาวเหลือง อาจจะเป็นขาวใสก็เหมาะสม หนีคนผิวดำก็จะดีกว่า คุณจะพบคู่ครองอย่างไม่คาดฝัน บางคนเคยเป็นเพื่อน สนิทกัน ไม่ชอบหน้ากันเลย แต่วันหนึ่งดวงชะตากลับมาทำให้รักกัน มักจะพบรักในช่วงมีปัญหาหนักใจ เธอจะมาในรูปแบบของเพื่อนหรือผู้ช่วยเหลือ หรือหญิงที่มีจิตใจงดงาม หากคุณต้องแข่งขันหรือแย่งชิงผู้หญิงในฝันกับคู่แข่งก็รับรองได้ว่า คุณจะนำชัยชนะมาได้อย่างแน่นอน เพราะฝีมือผู้หญิงที่เป็นคู่ครองของผู้ชายวันจันทร์นั้น มักจะสูงโปร่งหรืออวบขาว จะเป็นคู่สร้างคู่สมในการเกื้อกูลกันอย่างมหัศจรรย์ ยิ่งอายุของเนื้อคู่ของคุณจะอ่อนกว่าหรือแก่กว่าคุณอย่างน้อยสองปีขึ้นไป จึงจะเป็นความรักแห่งเนื้อคู่ที่ลงตัวของชีวิต วันมงคลสำหรับ ผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ ผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ตลอดชีวิตก็ควรจะหาวันที่เหมาะกับดวงวันเกิดและเป็นวันธงชัยในชีวิต ในการเริ่มงานมงคลก็จะเกิดผลดีกับดวงคุณเอง วันในการเริ่มต้นทำงานหรือวันแต่งงานขยับขยายกิจการตำแหน่งหน้าที่ ก็ควรจะเลือกเอาวันพุธอาทิตย์หรือวันอาทิตย์เนี่ยก็จะดีที่สุด วันอริก็ต้องระวังในการร่วมกับหุ้นส่วนหรือสำหรับผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ วันอัปมงคลวันที่ดวงคุณไม่เด่น ตามตำรา ก็จะบอกให้หลีกเลี่ยงวันอังคาร แม้กระทั่งการคบค้าลงทุนกับหุ้นส่วนที่เกิดวันอังคารก็จะทำให้คุณประสบปัญหาได้เช่นเดียวกัน สีเด่นในการเสริมดวงชะตาโดยทั่วไปแล้ว ชายที่เกิดวันจันทร์จะไม่ค่อย จะไม่ค่อยเป็นอริกับสีใดมากนักจะตกแต่งบ้านหรือซื้อยศยานพาหนะสามารถเลือกสีได้มากมายแต่ยกเว้นสีที่เป็นอริหรือไม่ถูกกับดวงคุณก็ควรจะหลีกเลี่ยงสีน้ำตาลสีบรอนซ์ หรือสีที่ไม่ต้องโฉลกกับดวงชะตาของชายที่เกิดวันจันทร์ เลขมงคลดวงชะตาของผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ จะเห็นได้ชัดว่าเลขสำหรับบ้านเลขที่ทะเบียนรถนั่นน่ะเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะเป็นสิ่งคู่กายและมักจะทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าหรือว่าประสบความสำเร็จได้หรือไม่ เลขมงคลที่โดดเด่นของชายที่เกิดวันจันทร์คือ ศูนย์ ห้า เจ็ด และ เก้า โดดเด่นที่สุดสำหรับดวงชะตาของคุณ ในท้ายที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T สามารถค้นหา ได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ